ต้องมีสุขภาพสมบูรณ์ดีแน่เลย เพราะว่าต้องบอกว่าดินก็ดีด้วยนะครับแล้วก็อากาศก็ดี
ค่ะ
ฉะนั้น
ค่ะ
ผลผลิตที่ออกมาผักตรงนี้เนี่ยต้องเป็นผักที่เอ่อมีคุณภาพ
ค่ะ
Mi dolor suave me mata ese canto, sostiene mi vida esa voz.
นกอากาศมันหนาวมากๆเลยครับผมแบบว่าไม่คิดว่าหนาวขนาดนี้ต้องขอคุณนกดื่มชานิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เป็นชาอะไรครับผม
อ่าชาสมุนไพรสดเจ็ดอย่างของโครงการหลวงค่ะ
อ๋อ
ค่ะจะหวานด้วยหญ้าหวานนะคะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะค่ะ
อ๋อ ครับเรียกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับต้องถามคุณนกท้ายนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ในส่วนของร้านอาหารแล้วก็เอ่อร้านชากาแฟตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เปิดและปิดกี่โมงครับ
อ๋อเราเปิดนะคะก็คือแปดโมงเช้านะคะแล้วก็ปิดอีกทีสามทุ่มค่ะ
สามทุ่มเลยนะครับผม
ค่ะค่ะ
ก็เรียกว่าหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถมารับประทานอาหารข้างบนเขานี้ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกก็โทรสอบถามได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับคุณนกที่ให้ข้อมูลกับเราวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศข้างหลังดีมากเห็นวิวเขาไปหมดเลยนะฮะต้องขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
Que me está matando y me despierta su ritmo tan dulces sueños dormidos nuevos.
เป็นไงบ้างครับในส่วนของ Anywhere Trip นี้นะครับเรียกว่าตั้งแต่อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับเราพาคุณไปแนะนำในส่วนของ Tamarind Village นะครับโรงแรมบูติกแห่งแรกในเชียงใหม่นะครับเป็นพื้นที่ของที่ตั้งต้นมะขามเก่าแก่อายุกว่า สองร้อย ปีนะครับแล้วก็ข้ามมาจุดนี้ครับเรามาเที่ยวกันที่ม่อนแจ่มต้องบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่เกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ธรรมชาติและก็พืชผักจริงๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าด้านล่างของเราครับก็จะมีการปลูกนะครับแปลงผักที่เราเห็นเป็นขั้นบันไดนะครับด้านข้างรวมไปถึงร้านคาเฟ่เป็นร้านกาแฟแล้วก็อาหารที่ต้องบอกว่าเก๋ๆน่ารักน่ารักอิงกับธรรมชาตินะครับเดี๋ยวนี้ในเรื่องของความเป็นธรรมชาติเนี่ยถือว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆเลยแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาตกแต่งให้ดูน่ารักแล้วก็มีกิมมิคนะครับเหมือนกับที่เรียกว่าหลายแห่งกำลังพยายามทำกันอยู่นี่คือหนึ่งในแนวคิดในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับของทางด้านของโครงการพระราชดำริซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่มีคุณค่ามากๆเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวจนทุกวันนี้เรียกว่าต่างประเทศนะครับทั่วโลกเขาก็มีกระแสในเรื่องของ Green Hotel เอง Green Resort เองนะครับไม่ว่าการจะทำเป็นสปานะครับที่ใช้เซนส์สัมผัสต่างๆแต่ว่านี่นะครับคือเอ่อแนวคิดแบบไทยแท้ๆเลยดั้งเดิมเลยทีเดียวที่เรียกว่ามีคุณค่าแล้วก็สามารถต่อยอดในการนอกเหนือจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับคนส่วนใหญ่แล้วในการสัมผัสธรรมชาติที่มีอากาศหนาวแบบนี้ก็ยังได้ในส่วนของสินค้าเกษตรจากชาวบ้านอีกด้วยนะครับหากคุณมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวดูได้นะครับที่เชียงใหม่ครับ เป็นไงบ้างครับเห็นบรรยากาศนะครับความสวยงามต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นโรงแรมเล็กๆมีเพียงห้องพัก สี่สิบ กว่าห้อง แต่ว่ามีเสน่ห์แล้วก็มีความน่ารักอยู่ในตัวเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวด้วยอย่างม่อนแจ่มเรียกว่าหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยหรือว่าไม่รู้จักกันวันนี้ Anywhere พาคุณมาแนะนำกันไปแล้วนะครับก็แน่นอนคุณมีโอกาสสามารถแวะไปได้แต่ต้องเตือนนิดนึงว่าอาจจะต้องใช้รถแบบ โฟร์ wheel หรือว่ารถดีๆที่มีสมรรถนะนิดนึงเพราะว่าเขานั้นสูงชันแล้วก็อาจจะลำบากนิดนึงสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ไม่คุ้นทางนะครับขับลำบากนิดนึงอาจจะต้องเตรียมรถยนต์ของคุณให้พร้อมในการไปเยี่ยมชมที่ม่อนแจ่มนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับเพราะว่าช่วงหน้าพันประภาทองนะครับคุณพันประภายังมีแขกคนสำคัญที่รอคุณอยู่เป็นแขกในวงการท่องเที่ยวครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วหากคุณผู้ชมพลาดไปสัปดาห์นี้ยังมีต่อเป็นใครติดตามได้ช่วงหน้าครับ
เราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราไปกดเงินแล้วเราเป็นอะไรก็ไม่มีใครรับผิดชอบคนมาจี้อย่างเงี้ยบาดเจ็บเงี้ยเขาจะจ่ายให้เลย
ตู้ไทยพาณิชย์เท่านั้น คุ้มครองทั้งคุณและเงินของคุณ
อยู่ห้องรับรองแล้วค่ะ บางกอกแอร์ค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก อย่างหนูผู้ชายที่ไหนเขาอยากจะมาดูแลกัน อุ้ยขอโทษค่ะ ลีโต้
น้องครับ ขอบคุณนะครับ
ทุกความรู้สึกดีๆ รอเดินทางไปพร้อมคุณ ผ่านห้องรับรองสำหรับผู้โดยสารทุกท่าน Bangkok Airways Asia Boutique Airline
Sawasdee Krungthep รายการแรกที่อัปเดตสังคมเมืองก่อนใครทุกข่าวสารและอีเวนต์ของคนกรุงเกิดขึ้นที่นี่พร้อมท่องเที่ยว trendy มีสไตล์แนว Anywhere และปิดท้ายด้วยการแชร์มุมมองคนดังกับพันประภาทอล์กพบกับ Sawasdee Krungthep พรีเมียร์ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มทาง ที เอ็น ทู True Vision ช่องแปด Anywhere ฉบับนี้พบกับแม่โขง Chic Issue สำรวจความยิ่งใหญ่ของลุ่มแม่น้ำโขง Sentimental Journey of Central แม่โขง เที่ยวละไมในแดนโขง Top สิบ International River City Life ชีวิตในเมืองโฮจิมินห์เมืองหลวงของเวียดนามที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง Chasing for the Answer from ปากเซ ตามหาคำตอบที่ปากเซ สมัครสมาชิกนิตยสาร Anywhere วันนี้ สาม ปี สามสิบหก ฉบับ ราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รับฟรี ห้องพักหนึ่งคืนพร้อมอาหารเช้า The Greenery Resort เขาใหญ่ มูลค่า สี่พันห้าร้อย บาท Anywhere be what you want to be.
สนับสนุนโดย
ตู้ไทยพาณิชย์เท่านั้น คุ้มครองทั้งคุณและเงินของคุณ
ปรากฏการณ์ครั้งใหม่ของเซรั่มลดเลือนริ้วรอยที่ดีที่สุดของ Shiseido
เดินทางสู่ความรู้สึกพิเศษ Bangkok Airways Asia Boutique Airline
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ ช่วงพานุภาทอล์กนะคะ คืนนี้จะพาไปเอาใจนะคะ พวกสาวๆ เอาวัยไหนดีล่ะคะ ถ้าวัยดิฉันคนอาจจะไม่ดูนะคะ แต่วันนี้เอาใจสาวๆวัยทำงานนะคะ วัยที่กำลังแต่งตัวสวยเนี่ยค่ะ คืนนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับกับแฟชั่นนะคะของเราเรียกว่าจากสามรุ่นมานะคะ ว่าครอบครัวนี้ยังสามารถที่จะดำรงนะคะการเป็นอาชีพดีไซเนอร์นะคะนักออกแบบเสื้อผ้าได้ คืนนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากคุณพานุมาตรจิราธิวัฒน์ค่ะ นามสกุลเดิมของเธอสุทธิวานิชนะคะ แน่นอนพอพูดถึงสุทธิวานิชคนก็อาจจะค่อยๆนึกออกแล้วล่ะค่ะว่าสุทธิวานิชนะคะแล้วก็ไปถึง บุญยรัตพันธ์คุณพานุมาตรเป็นหลานของคุณเบญจา แล้วก็เป็นหลานย่าของคุณลำยงบุญยรัตพันธ์แล้วก็เป็นหลานอานะคะของคุณพิจิตตาเจี๊ยบนะคะห้องเสื้อที่เลิศมาตั้งแต่รุ่นดิฉันสาวๆค่ะ คุณพานุมาตรวันนี้อยู่กับดิฉันแล้วนะคะ ไปพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ท่านผู้ชมคะคุณย่าคือคุณลำยงบุญยรัตพันธ์นะคะเพิ่งจะเสียชีวิตไปนะคะเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็ จะมีการสวดนะคะครบห้าสิบวันกับร้อยวันค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบข่าวสารนะคะแล้วก็เคยชื่นชอบนะคะชื่นชมกับผลงานของคุณคุณรำยงนะคะเจ้าของห้องเสื้อระพีก็ดิฉันก็บอกบอกไปนะคะว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้ไปแสดงความระลึกถึงค่ะ คุณพานุมาตรคะ
ค่ะ
เอ่อคงจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกันหรอกเนาะกับที่คุณย่าเสีย
ค่ะ
แต่ว่าดูจากประวัติของพานุมาตรแล้วมันก็น่าถามอะค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะพานุมาตรไปเรียนจบมาทางด้านเกี่ยวกับการโรงแรม
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ตั้งใจจะไปเป็นนักการโรงแรมแล้วก็ทำงานการโรงแรมมาก่อนเล่านิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าว่าไปเรียนที่ไหนนะการโรงแรม
เอ่อก็ไปเรียนปริญญาโทที่
ค่ะ
Johnson and Wales ที่ Rhode Island นะคะ เป็นรัฐที่ติดกับแมสซาชูเซตส์นะคะ
อ่าใช่
แล้วก็ไปเรียนการโรงแรมปริญญาโทบริหารโรงแรมอะค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วตอนเด็กๆคุณย่าก็ถามว่าอย่างตอนมสามเงี้ยคุณย่าบอกว่านกสนใจทางนี้หรือเปล่าเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสนใจคุณย่าจะส่งไปแบบไปฝรั่งเศสเลยนะนะคะนกก็บอกอืมยังตอนนั้นไม่ชอบค่ะตอนเด็กๆคือความที่เราเห็นคุณย่ามาตั้งแต่เด็กว่าท่านแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถึงถึงถึงแม้ว่าบางทีพวกเรานอนกันแบบลูกหลานนอนคุณย่าก็ยังนั่งทำงานจับ drape ถือกรรไกรออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อ๋อ ค่ะ
อาชีพนี้ทำไมเหนื่อยจังเลยไม่ได้พักผ่อนเลยแบบคิดไว้ว่าไม่มีทางโจจะไม่ทำแน่นอนไม่อยาก
อื ม อ๋อ นั่นนั่นคือตอนเด็กๆเราเราเรา
นั่นนั่นตอนเด็กๆค่ะ
เราสกัดไว้ก่อนเออ
ค่ะตอนเด็กๆตอนเด็กๆค่ะ
ค่ะ ก็ไปจนกระทั่งเรียนถึงปริญญาโทปริญญาตรีนี่หนูเรียน
ค่ะ ปริญญาตรีเรียนมนุษยศาสตร์ที่หอการค้าค่ะค่ะ
อ่าก็
ค่ะ
ก็แปลว่าถึงปริญญาโทนี่แปลว่าเออพอจะรู้แล้วแหละว่าอยากจะทำอะไรไม่ทำอะไรใช่ไหมอืมอยากทำโรงแรม
ก็ ค่ะค่ะ ก็ยังคิดว่าอยากทำโรงแรมแบบว่าเป็นคนชอบ
ค่ะ
service ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็แบบ
ก็ได้กลับมาแล้วก็มาทำโรงแรมนะคะตามประวัติคือทำทั้งสองแห่งแน่โรงแรมเลิศๆด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะค่ะ
โรงแรมสุโขทัย
ค่ะแล้วก็ Grand Hyatt ค่ะ
แล้วก็ โหโรงแรมห้าดาว
ค่ะ
เลิศแล้วยังไงคะ
ก็ทำทำได้ทำอยู่สุสุโขทัยหนึ่งปีแล้วก็อยู่ Grand Hyatt เอราวัณห้าปีนะคะ